สวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่ 28 นะฮะ กันยา อันนี้ 6:40 นะครับ 6 โมงเย็นหลังตลาดปิดคราวนี้มาดูหุ้นต่ำบาทแล้วก็มีหุ้นที่ volume เข้านะ อันนี้มาดูAJA และดูเดือนสัปดาห์นะครับก็ยังโอเคอยู่นะ แนวโน้มก็ยังเป็นขาขึ้นแต่มันจะพักฐานจบเมื่อไหร่อันนี้ บอกไม่ได้นะถ้าสมมติรายสัปดาห์เราดูนะมันพักฐานเนี่ยเราก็ต้องใช้รายวันในการตัดสินใจเข้าเทรดนะ แต่คือตามหลักอะผมชอบให้มัน RSI รายวันมันเหลืออยู่ใน50อะ คือถ้าเราลงมาก็ลงให้สุดเลยลงมาสัก30 20อย่างเงี้ยมันจะเป็น overbought ไอ oversold เงี้ยพอเล่น rebound ได้เหมือน X-Spring ดูนะครับ X-Spring เนี่ยทั้ง time frame day กับ120เนี่ยเป็น oversold มันก็เลยเด้งได้ แล้วเหมือน Aqua Book นี่น่าจะคล้ายๆกันนะดูนะครับ ก็ถามว่าเอายังไงเนี่ยผมว่า มันพยายามหาจุดต่ำยกสูงนะมันยกไม่ได้นะ แล้วมันพยายามมันก็จุดต่ำมันยกสูงคราวนี้ถ้ามันหลุดตรงนี้นะครับ ไล่จุดต่ำลงมาต่ำกว่านี้ผมถือว่าแย่นะ AJA เนี่ย คือเข้า Dow Theory เลยจุดต่ำมันดันไม่ยกสูงไม่ได้แถมต่ำลงแล้ว จุดต่ำนี่ก็ดันต่ำลงอีกนี่คือจะเป็นขาลงอย่างชัดเจนแล้วนะครับ volume มันหายเนี่ยก็บอกยากเหมือนกันนะว่ามันจะไป รูปแบบไหน บางคนอาจจะมองแง่ดีนะเจ้าเขาไม่ได้ขายทิ้งนะอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยแต่แนวรับก็พวกนี้ก็ระวังนะหุ้นต่ำบาทตรงนี้หลังๆไม่ค่อยดีนะถึงแม้จะบางตัวจะดีแต่มันดีไม่สุดอะ ดู AQUA นะครับ AQUA เนี่ยรายสัปดาห์สู้ AJA ไม่ได้ แต่รายวันเนี่ยถือว่าโอเคนะ ใช้ได้เลยลงมาใกล้ๆ50ละ นี้เอายังไงรายวันเนี่ยเราได้20นาทีมันเป็นการเด้งทาง rebound technical rebound ถามจะเล่น เด้งแรงไหมแต่จริงผมคิดว่าน่าจะเด้งได้ดีพอสมควรนะรอ volume เพราะว่าราคาเนี่ยไม่มีใครเพิ่มทุนหรอกผมไม่เดาเลยนะคนที่อยู่ราคา60เขาก็ไม่เพิ่มหรอก เพราะเขาไม่มั่นใจนึกออกไหมครับ เพิ่ม50เงี้ยเป็นผมผมไม่เอานึกออกไหม มันจะต้องลากโชว์แล้วหน่อยแต่เราก็หวังนะในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ อันนี้ก็ระวังนะครับคุณตี trend line ก็ได้ลองดูว่าคุณจะเริ่มเมื่อไหร่ ประมาณนี้ครับหลุดเอาตีอย่างนี้นะเอาตีอย่างนี้ ถ้าทะลุไปได้คุณจะเล่นตาม120แล้วคุณจะใช้120ขายนะครับ หรือถ้ากราฟมันสวย volume เข้าคุณอาจจะไม่ต้องขายก็ได้นี่ BROOK เหมือนกัน BROOK เนี่ย รายสัปดาห์ก็ ดูก็เป็นขาขึ้นนะแต่มันพักจะเรียกว่าพักฐานได้ไหม มันก็ยังโอเคอยู่นะเป็นขาขึ้นเล็กๆแต่ถ้าหลุด56เนี่ยถือว่าแย่นะครับทุกอย่างที่สร้างมาหมดเลยนะ56ตังค์ ตอนนี้ก็ยังอยู่ตรงนี้แต่ ถามว่ามันเป็นยังไงผมว่ามันก็แค่ technical rebound อะรายสัปดาห์นะดูรายวันกันเนี่ย120อะมันลงมาต่ำเหมือนกันเลยประมาณ20 RSI พร้อมกันมันก็จะเด้งได้ดีนะฮะจะเด้งวันนี้เด้งมากี่เปอร์เซ็นต์ 2-3% นะครับ แต่มันก็โอเคนะเหมือน Xpring เนี่ย Xpring ก็เป็นรูปคล้ายๆเงี้ยรูปร่างคล้ายๆเงี้ยฮะ Xpring มันไม่ได้เกิดอย่างนี้นะมันมาจาก high แต่มันเกิด divergence ลองดูนะเดี๋ยวลองดู B นะ B เนี่ย ตอนนั้นผมเคยตี trend line ให้ดูนะครับอย่างเงี้ย คือหลุดตรงนี้เลิกเล่นประมาณเนี้ยครับ ก็จริงๆ99ตอนนี้89ก็10ตังค์คือหลุดมาเต้นที่ trend line เนี่ยก็ไม่เราไม่เอาแต่ตอนนี้ trend line นี้มันใช้ไม่ได้นะมันก็เวลามันเปลี่ยนไปละ เราต้องหาจุดต่ำสุดให้เจอแต่นี้เราไม่รู้นะมันต่ำสุดหรือยัง เราก็เลยตี trend line กด อย่างเงี้ยครับถ้าคุณจะเล่นนะ รอมันทะลุขึ้นไปก่อนดีกว่า แต่เนี่ยผมดูนะรายสัปดาห์ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็ volume หายอย่างเงี้ยเราไม่รู้นะเจ้าก็ทำอะไรอยู่อาจจะ ลินขายหรืออาจจะกลับมาเล่นใหม่แต่ราย120นาทีเด้ง น่าจะเด้งได้นะเพราะว่าไม่ได้เสียหายอะไร ก็พรุ่งนี้มาลือพรุ่งนี้นะผมเดานะอาจจะเด้งได้นะแต่จะไปไกลหรือเปล่านี่บอกไม่ได้เพราะว่า RSI ตกมา50เนี่ยถือว่าไม่ดีแล้วนะรายวันเริ่มจะไม่ดีแล้วนะแต่มันยังยืนใน50วันใน EXP ได้ก็โอเคนะเกิน50เฉลี่ย50วัน อันนี้มาดู WAVE เนี่ยตีเป็นลายเมื่อวานผมบอกว่าถ้ามันยังไม่หลุดตรงนี้ไม่ก็เล่นไปนะตัวนี้ดูเหมือนจะดีนะ แต่ก็ทำตัวไม่ดีละ ขึ้นไปตั้ง20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ลงมาเนี่ยเกิดอย่างนี้แล้วเนี่ยครับผมไม่เข้าใจนะพูดหลายๆตัวไปดูนะครับเจลอย่างเงี้ย เป็นสไตล์นี้หมดเลยแล้วก็ลงมาพอทำ high ครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะเพราะว่าอย่างที่เมื่อวานที่บอกอ่ะมันไม่มีแนวต้านแล้วนะ จนถึง2.50 บาทอ่ะเนี่ย รู้นี้ไปไม่มีอ่ะไอ้เมื่อวานนะไอ้ตรงนี้ไม่มีนะครับตรงนี้ถือว่า มันไม่มีนะครับตรงเมื่อวานที่ผมพูดเนี่ยคือตรงนี้มันเกิดมาแล้วนะ เนี่ยตรงเนี้ยเมื่อวานตรงเนี้ยมันจะไปถึง2 บาทกว่าเลย แต่ถ้าเรา ใช้ ในรายสัปดาห์นะเราใช้ Fibonacci extension ดูนะครับ วิธีการหาเนี่ยมันอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็ยังมีช่องว่างให้เล่นนะคุณสังเกตไหม มันขึ้นไปเกือบ 1.61% 161% เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณบาท50ยังไม่ถึงนะ ถ้า 100% ก็ประมาณ 1.14 ตอนนี้ปิดให้พอดีเป๊ะเลยนะ ดูนะครับ เนี่ย ปิดให้พอดีเป๊ะเลยแต่ผมหุ้นบางตัวแต่ตามหลักอ่ะเวลา ถ้ามันตีอ่ะมันจะได้ประมาณแค่ไม่เกิน 100% หรือ 78.6 แต่ บางกรณีอย่าง TRUE เนี่ยผมว่ามันถึง 161% ได้เลย100 บาท50แต่อันนี้ก็พูดยากนะคือกราฟเนี้ยบางคนไม่ชอบเลยนะครับในรายสัปดาห์รายวันเนี่ยถือว่าเสียแล้วถ้าพรุ่งนี้แดงนะครับผมว่าแย่เลย ถือว่าในจริงในรายสัปดาห์เนี่ยมีช่องว่างเล่นเยอะนะครับ แต่เขาก็ไม่เอานะหรืออาจจะไปเล่นพรุ่งนี้อันนี้ไม่รู้นะแต่ตราบใดที่คุณมีอยู่ ไม่หลุดตรงนี้คุณไม่ต้องขายนะ แต่ถ้าจะไป5 บาทมีคนก็พูดมันเอาให้ผ่าน2.50 บาทก่อนเถอะนั่นแนวต้านใหญ่อยู่ตรงนั้นนะ2.50 แล้วค่อยมาคุยกันนะ โอเคแล้วไป CCP อันนี้ volume เข้านะครับ CCP volume ดีเลย CCP ครับดู volume นะครับ volume มหาศาลนะ ดู ราย week เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะแต่มันจะติดแนวต้านถึง82 ตังค์ วันนี้ก็ลากขึ้นไปเหมือนคล้ายๆ WAVE อะแต่ก็ แต่มันก็ไม่เอาไปต่อแต่ volume ก็ดีนะดู WAVE นะ WAVE วันนี้ volume ก็มหาศาลแต่ก็ไม่ไป CCP ก็เหมือนกัน คือเจ้าหลังๆเขาผมว่าก็ ไม่รู้เลยครับ เขาลากแล้วมันไม่สุดนะหรือก็ขึ้นมาเยอะแล้วก็ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย ราย120 นาทีก็ยังโอเคอยู่นะครับแต่เนี้ยเหมือนจะเกิด divergence นะตอนเช้าเกิดแล้วนะ น่าจะเกิด2 ครั้งแล้วแต่นี่ไม่เป็นไรนะก็ผมว่ายังไม่น่าเกลียดอะไรวันนี้ดู AGE volume ก็มาวันนี้ volume peak อีกแล้วถามว่าเป็นยังไงจริงคุณดูตัวนี้นะครับ volume มาวันนี้ RSI ยังต่ำมากนะครับแต่ RSI อยู่ประมาณ50 กว่าเนี่ยข้อดีของมันคือมีช่องว่างให้เล่นเยอะแต่ข้อเสียของมันนะ เทรนยังไม่มานึกออกไหมครับ ถ้า สวยๆ RSI จะ65 ขึ้นไปเนี่ยผมว่าสวยเลยนะแล้วเทรนเริ่มมาอันนี้มันยังมีข้อและข้อเสียคือมันยังเหมือนรถเพิ่งออกตัวยังแรงไม่ได้ต้องใช้เวลากันนิดนึง แต่ถ้าพูดถึงช่องว่างให้เล่นเนี่ยผมว่าไม่แน่นะมันอาจจะไปถึง436เลยได้นะถ้าลากจริงๆเนี่ย แต่นี่เราต้องรอดูนะ เนี่ยรายวันก็ยังโอเคอยู่แล้ว120 นาทีก็ยังไม่ได้ overbought นะ ถามว่าถ้าจุด cut loss นะผมว่าตรงเนี้ย แต่มันกว้างนะ286อย่างเงี้ยจุดแนวต้านแรกก็332ทะลุไปได้ก็368คราวนี้มาดู XPG ที่ผมบอกว่า เนี่ยมันเกิด technical rebound ไหมในรายวัน กับราย2 ชั่วโมงกับรายวันเนี่ย RSI มันอยู่ต่ำๆอันนี้คือ เป็นเทคนิคนะผมคิดว่าขึ้นมาเนี่ยถ้า2ตัวชนตรง50เนี่ย ในรายสัปดาห์วันนะครับถ้ารายสัปดาห์ ไม่ใช่ราย2 ชั่วโมงนะผมว่ามันน่าจะเอาอยู่นะผมยังมองว่า คิดว่า volume เมื่อวานเนี่ยมันมหาศาล คิดว่ามันน่าจะ เปลี่ยนเทรนแล้วนะแต่ก็ยังบอกไม่ได้ตราบใดที่ไม่หลุดตรงนี้นะ318เนี่ย low เก่านี่มันวันนี้ได้เป็นไอ้282นะ ดูตรงนี้ถือว่าเสียเมื่อวานหลุดไปแล้วนะถือว่าเสียไปแล้วแต่วันนี้ดันเป็นขึ้นมาเมื่อวานลงไป20 กว่าเปอร์เซ็นต์วันนี้ขึ้นมา8%ก็ถือว่าโอเคนะ ระวังนะครับคงอีกไม่กี่วันจะขึ้นไปแตะ50อะขึ้นไม่ได้แล้วลงวันนี้จะลงอีกรอบรอบใหญ่ อันนี้ก็แล้วแต่นะแต่หุ้นมันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ มาดู XPG นี่ Technical Rebound ไปดู TRUE แล้วกัน TRUE เนี่ย ดูในสัปดาห์นะครับมันค่อนข้างจะ overbought ชัดเจนแล้วนะผมวันนี้ผมแบ่งออกไปแล้ว เรื่องเหมือนกันเพราะว่า อย่างนี้พอดีไอตอนเช้าอ่ะสัปดาห์ผมไม่ได้ใช้แหละผมรู้อยู่ในใจแล้วมันเป็น overbought ผมเลยไปใช้รอ30เนี่ย30นะครับมันเกิด3ครั้ง4ครั้งนะพยายามจะ test high เนี่ยตราบใดถ้าพวกนี้นะไม่เปิดกระโดดนะผมว่าผมอาจจะถอขายอีกสักชุดหนึ่ง เนี่ย4 บาท 4 ตังค์ คือมัน test หลายครั้งเหลือเกินนะคือเวลาอย่างเงี้ยเรามองไม่ออกนะรายวันนะแต่ถ้าเรามองในราย30นาทีแยกย่อยออกมา คุณจะชัดเลยว่า มันใช่เลยมันชักจะ test ไม่ผ่านหลายๆครั้งนะถึงแม้ volume มันจะมาก็เถอะ อันนี้เราไม่รู้นะมีข่าวดีอะไรถ้านั้นคุณลองยิบย่อยไปสัก10นาทีนะ เนี่ย เห็นไหม10นาทีทรงมันยังโอเคอยู่นะครับแต่เพียงจุดต่ำสุดมันต่ำลงเรื่อยๆแต่จริงๆไอ้พวก divergence convergence ใช้แค่พวก10นาที30นาทีก็ดูไว้ อย่าไปเชื่ออะไรมันมากมัน fall เยอะมาก มัน fall เยอะมากและที่สำคัญที่ผมไม่ชอบเนี่ยนะ RSI มันขึ้นไปสูงพีคอย่างเงี้ยโอเคมันค้างกันดีแต่มัน ไม่รู้แต่มันมีรู้สึกแปลกๆนะ รู้สึกมันไม่ใช่อะนี่คือเรากำไรเยอะแล้วใช่ไหม เราก็ถ้าเราถอยแล้วก็ โอเคนะ แต่จริงๆผมคิดว่ามันน่าจะมีข่าวดีอะไรที่เราไม่รู้น่าจะดีมากๆเลยซ้ำไปมาถึงมาได้ขนาดนี้นะผมเลยไม่กล้าขายหมด รู้ไหมเวลาขายผมไปอย่างเงี้ยผมขายได้ราคาเนี้ยนะวันก่อนก็ได้ราคาเนี้ย ดีราคาดีเลยแหละ396แล้วผมก็ลงมา376คือ TRUE อย่าให้หลุดตรงนี้นะ376 120นาทีเลยนะครับอย่าให้หลุดตรงนี้นะถ้าหลุดไปนะครับแนวรับอีกแนวรับหนึ่งก็นี่3นี่376แนวรับอีกแล้วแนวหนึ่งก็ตรงนี้354กับ370นี่ประมาณเนี่ยครับ เนี่ย จริงๆแล้วรับเนี่ยสำคัญ376อย่าให้หลุด ก็หวังว่าพรุ่งนี้จะขึ้นนะ ถ้าพรุ่งนี้ขึ้นนะถามว่าขายไหม เดี๋ยวผมขอดูก่อนดีครับ จริงๆ240อยู่นี้ เนี่ย พรุ่งนี้ถ้า ขึ้นเยอะอาจจะต้องขายไม้เหมือนกันนะเราลองมาแล้วต่ำๆเป็นการเสี่ยงนะครับแต่ผมไม่ขายหมดนะเพราะผมไม่รู้ว่า มีข่าวดีอะไรแต่ถ้าข่าวดีอะไรออกผมขายหมดแหละถึงเวลานั้น มันก็ยังใช้ได้เสมอนะ sell on fact เนี่ยเราจริงๆอ่ะคุณลองไปใช้ดูนะครับ4 ชั่วโมงอ่ะจริงๆไม่ต้องใช้วันก็ได้นะ แต่ผมบางที4 ชั่วโมงผมคิดผมดู volume ไงผมคิดว่าขี้เกียจมาบวกไอ้2แท่งเนี่ยให้มันดูบางทีมันสับสนนึกออกไหมครับบางทีบวกผิดไปเอาแท่งวันก่อนกับแท่งวันนี้บวกกันตอนเช้ากับตอนเย็นวันก่อนมันบวกผิดแล้วก็ลืมนั่นเลยก็เลย จริงๆ240 นาทีแล้วพอคุณใช้240ใช่ไหมครับตรงนี้คุณเปลี่ยน60นะใช้ week ได้นะใช้ได้เหมือนกัน แล้วแต่คนเลยแต่อย่าไปใช้เลยพวก30 10 30ผมใช้กะทีเฟกนะครับอันนี้วันนี้เล่นเฉยๆว่าจะเล่น day trade ก็เลยใช้10ในการเทรดออกแล้วก็รับเข้าอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรแต่พอร์ตโดยรวมๆเราต้องอยู่เพราะเรายังมองว่ามันเป็นขาขึ้นอยู่เราจะไม่ขายหมดนะ เพราะถ้า มันมีข่าวออกหรือมีอะไรขึ้นมาเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนึกออกไหมครับมันไม่ใช่หุ้นปั่นนะ หุ้นปั่นนะคุณ เป็นขาขึ้นแต่คุณคิดว่าคุณไม่ secure ไม่มั่นใจแล้วคุณโยนทิ้งให้หมดเลยแล้วคุณก็สบายใจไม่ต้องมาพะวงแต่อย่างเงี้ย ถึงแม้มันจะมีข่าวไม่ดีมาเพิ่มทุน อะไรอย่างเงี้ยสมมตินะผมไปซื้อ DTAC แล้วเพิ่มทุนอย่างเงี้ยมันก็ยัง สักวันหนึ่งมันต้องกลับมาใช่ไหมแต่เราลดพอร์ตไปแล้วนึกออกไหมครับ บริหารพอร์ตต้องบริหารดีอันนี้ก็ระวังเลยนะพรุ่งนี้ถ้าโดดมาเยอะไม่แน่นะผมก็อาจจะขายไปอีกส่วนหนึ่ง เราลองมารับต่ำ ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นขาขึ้นนะยังไงก็ต้องรับนะครับต้องรับกลับนะ เหมือน KBank SCB เนี่ย มันเป็นขาขึ้นแต่มันต้องย่อออกมาวันนี้โชคดีนะมันไม่หลุด134หลุดไปนี่ผมว่าอาจจะไปปิด gap ตรงนั้นเลยนะ115เลยนะ แต่ KBank กราฟสวยกว่าเยอะนะครับก็ระวังไว้แต่ถ้าจะซื้อไหมผมไม่ซื้อแหละ KBank SCB ผมรอ โอเคนะนี่แค่นี้แล้วกันนะครับโอเคโชคดีในการลงทุนนะครับ